สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 9:04 น.นะครับอังคารที่ 21 เมษายน 2562 ครับ ก็บนโลก Twitter นะครับก็มีการนำข่าว การเปิดจดหมายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาถึงมหาเศรษฐี 20 ท่านนะครับ 20 ท่าน 20 ท่าน ซึ่ง เท่าที่ผมตรวจสอบดูเนี่ยนะครับ ยังไม่เห็นเนื้อ หรือว่าจดหมายจริงๆนะครับแต่ว่า จะเป็น เขาเรียกว่า จะเป็นข้อความ นะฮะ ผมจะขอเช็คจากสัก 2-3 แหล่งนะครับให้กับทุกท่านได้ชมกัน ผมเริ่มจากสยามรัฐก่อนแล้วกันนะครับ สยามรัฐนะครับ สยามรัฐครับเปิดจดหมาย บิ๊กตู่ถึง 20 เจ้าสัวย้ำชัดไม่รับเงิน บริจาคไม่รับเงินบริจาคนะครับขอเสนอโครงการช่วยเหลือเป็นรูปธรรม ก็มาส่องเนื้อจดหมายนะครับ ก็บอกครับว่า จดหมายมีข้อความระบุอย่างนี้ครับบอกว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 เป็นวิกฤตร้ายแรงของประเทศและของโลก ทำร้ายและทำลายชีวิต ความสัมพันธ์ทางสังคมและเศรษฐกิจ ไปพร้อมกันอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นช่วงเวลาที่คนไทยและประเทศไทยต้องการความร่วมมือ ที่สุด จากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนหรือองค์กรที่มีความรู้ความสามารถ มีความเข้มแข็งจึงสื่อสารมายังท่านในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสของสังคม ผมซาบซึ้งใจที่หลายท่านได้ลงมือช่วยเหลือประชาชนไปแล้วในหลายเรื่องแต่ผมขอให้ทุกท่านทำเพิ่มเติมโดยใช้ศักยภาพของท่าน ทำให้เกิดความช่วยเหลือเยียวยา พี่น้องประชาชนคนไทย ที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมขอให้ ท่าน ทำเอกสาร นำเสนอ สิ่งที่ท่าน พร้อมที่จะทำเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือ พี่น้องคนไทย โดยผม ไม่ขอรับเป็นเงินบริจาค แต่ผมขอให้ท่านลงมือทำโครงการ ที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชน ทุกกลุ่มทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาความทุกข์ ของประชาชนทางใดก็ตาม หรือด้วยวิธีการใดก็ตาม ขอให้เป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้ง สิ่งใดที่ท่านเห็นว่ารัฐบาลจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับโครงการนั้น ขอให้ท่านโปรด ส่งมาให้ผมรับทราบภายในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นความกรุณายิ่ง จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและ ขอขอบคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ลงชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ครับอันนี้ก็เป็นของ ของสยามรัฐนะครับลองไปดูฉบับอื่นกันนะครับ ลองไปดูฉบับอื่นๆกัน ดูของข่าวสดแล้วกันนะครับ ดูของข่าวสด ดูของข่าวสดดูสิครับข้อความเหมือนกันไหม เปิดจดหมายบิ๊กตู่ถึง20เจ้าสัว ขอให้ส่งเอกสารให้ส่งเป็นเอกสารนะ ไม่ได้มาประชุมนะครับให้ส่งเป็นเอกสารมาจะช่วยอะไรบ้าง ว่ามา นี่ครับข้อความระบุอุ้ยโทษครับ มาดูครับ ผมซาบซึ้งผมขอให้ท่านทำเอกสาร ลงชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเหมือนกันครับเหมือนกันนะครับ สองฉบับแล้วนะครับ อันนี้ Manager ออนไลน์ลองดู Manager ออนไลน์นะครับแตะ Manager ออนไลน์ Manager ออนไลน์ ผู้จัดการนะครับ จดหมายถึงบิ๊กตู่ถึง20มหาเศรษฐีไม่รับเงินบริจาคแต่ขอ เยียวยาประชาชนนะครับ ดูนะครับ มีความสามารถความแข็งสื่อสารไปยังท่านใดเป็นผู้อาวุโสทางสังคม ถึงเรียนมาพระทราบพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเหมือนกันครับเหมือนกันนะฮะ เหมือนกัน แนวหน้าครับอ่านเนื้อความชัดๆอ่านเนื้อความชัดๆ นี่ฮะอ่านเนื้อความชัดๆแนวหน้านะครับ อ่านเนื้อความชัดๆเปิดเนื้อในจดหมายบิ๊กตู่ขออะไรจากเจ้าสัว เป็นอาวุโสทางสังคมนะครับผมซาบซึ้งใจ ผมขอให้ท่านทำเอกสารนำเสนอสิ่ง ที่ทำเพิ่มเติมจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาขอบคุณล่วงหน้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ก็ยังไม่เห็นฉบับจริงนะครับ ลองดูของคุณวัฒนาหน่อยสิฮะ เผื่อจะเห็น บิ๊กตู่ส่งบิ๊กกบตรวจสายตรวจแทนนะทวีตข้อความดูสิ ซิงเกิลใหม่แม่ทัพฟ้า ภารกิจคุณหมออดีตลูกทัพฟ้า ไม่มีนะฮะ ไม่มี จอขยายพรกฉุกเฉินอีก1 เดือน เหมือนกันฮะอันนี้จากไลน์นะ จากไลน์นะครับ จดหมายบิ๊กตู่ถึงเจ้าสัวขอทำโครงการเพื่อประชาชน อันนี้จาก Line Today ครับเหมือนกัน ครับแฟนรายการ เหมือนกันครับ ขอบคุณ LINE ขอบคุณมติชนนะ จดหมายเจ้าสัวจดหมาย เปิดจดหมายจากนายกรัฐมนตรีถึง 20 มหาเศรษฐีไทยชี้กำลังเผชิญโควิดร้ายแรงเป็นช่วงที่ต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่าย ชื่นชมลงมือช่วย ประชาชนไม่รับเงินบริจาคขอศักยภาพช่วยเยียวยา พร้อมขอเอกสารสัปดาห์หน้าขอเป็นเอกสารครับ ขอเป็นเอกสาร เหมือนกันฮะ ขอเป็นเอกสารส่วนใหญ่นะฮะเช็คดูนะฮะ12 ชั่วโมงที่แล้วบิ๊กตู่เปิดจดหมายถึง20เจ้าสัว แลมโบ้ชี้บิ๊กตู่ เขียนจดหมายถึงเศรษฐีเป็น เหตุโควิดเป็นเรื่องมนุษยชาติเช็คนิดนึง แรมโบ้ชี้บิ๊กตู่เขียนจดหมายถึงเศรษฐีเหตุโควิดเป็นเรื่องของมนุษยชาติครับ นายสุพรนะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีนะสุพรอัฏฐาวงศ์ คุณสุพรบอกว่า เป็นการเชิญนักธุรกิจต่างประเทศเพื่อลงความคิดแก้ไขปัญหาชาติและของโลก วิกฤตโควิด ที่ต้องร่วมกันแก้ปัญหา นายสุพรย้ำว่าพลเอกประยุทธ์รับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหมอพยาบาล พ่อค้าประชาชนปราชญ์ชาวบ้านรวมทั้งเกษตรกรที่ได้ส่งคำแนะนำข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาเพราะวิกฤตโควิดเป็นเรื่องทุกคนกระทบทั่วหน้าดังนั้นต้องช่วยกันแก้ปัญหาครับ ก็ยังไม่เห็นนะ ย้อนกลับไปดูติดอันดับนะครับ ดูแบบติดอันดับนะครับ มีนิดนึง ดีเจหนุ่มคนนี้เป็นใครเดี๋ยวดูนิดนึง ดีเจหนุ่มคนนี้อาจจะเป็น ฝ่าย สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับ อ่านซะรัฐบาลขอทานตรงไหน ดีกว่าฝ่ายแค้นส้นเท้าแบ มือขอสัมภเวสีหนีคุกหน้าอาย ก็ยังหน้าด้านเล่นการเมืองไม่รู้จักอายอ่านชัดๆเปิดเนื้อในบิ๊กตู่ขออะไรจากเจ้าสัวมหาเศรษฐี เมืองไทยนะครับ อ่านแล้วก็รีทวีตหน่อยนะครับ เป็นความเห็นต่างที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะ20 ชั่วโมงที่แล้ว ผู้สื่อข่าวจากมติชนทีวีนะฮะท่านนี้ เชิญ20เจ้าสัวขอไอเดียโต้ไม่ได้ขอเงินโฆษกรัฐบาลแจงบิ๊กตู่ เตรียมหารือภาคเอกชนวางแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ให้เกิดการจ้างเลิกจ้างน้อยที่สุดยันนายกให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วน แล้วก็ภาคธุรกิจรายเล็กรายใหญ่ข้าราชการและประชาชน นี่เขาก็มีลิงก์ต่อไปด้วยนะฮะ นี่ครับไม่ได้ขอเงินนะฮะ ไม่ได้ขอเงินขอบคุณคุณปราชญา2 วันที่แล้ว เหมือนกันฮะอันนี้ก็ เปิดจดหมายบิ๊กตู่ถึง20มหาเศรษฐี ไม่ขอรับเงิน นี่ผมกำลังพยายามดูนะฮะกำลังพยายามดู ที่จะ เป็นเนื้อจดหมายจริงๆหรือว่าเป็นหนังสือที่ออกจาก ทาง ราชการหรือว่ามีลายเซ็นพลเอกประยุทธ์นะฮะแต่ไม่เห็นนะครับ แต่ไม่เห็นยังไม่เห็นนะครับ พี่ดี้เห็นด้วยบิ๊กตู่เทียบเชิญ 20 มหาเศรษฐี ชี้สิ่งของได้แพงกว่าเงิน เดี๋ยวดูสินิดหนึ่ง เก่งนิวส์ อ๋อนิติพงษ์หอนาคครับนี่ฮะ เก่งนิวเขานำ Facebook ของคุณนิติพงษ์หอนาคมา บอกเห็นด้วยกับ อันนี้เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังเลยนะครับ เรียกว่าเป็น ศิลปิน แห่งชาติเลยก็ว่าได้ไม่รู้แกได้ศิลปินแห่งชาติหรือยังนะอาจจะได้แล้วมั้งครับคือผม ไม่แน่ใจว่าตกข่าวหรือเปล่าแต่ว่าโหเพลง ผมว่าเพลงคนยุคผมเนี่ย นิติพงษ์หอนาคนี่ เรียกว่าเป็น นักแต่งเพลงที่มีเพลงคนฟังมากที่สุดนะครับและเพลงเพราะทั้งนั้นเลย นิติพงษ์หอนาคเห็นด้วยกับการที่เชิญผู้นำ โทษนะครับเห็นด้วยกับการเชิญผู้ประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจมาช่วย ชาติ ความคิดเห็นของท่านเหล่านั้น แพงกว่าเงินมากนักเป็นโมเดลที่น่าสร้างเกาะและโครงสร้างเศรษฐกิจของชาติได้อย่างมั่นคงนี่ไม่ใช่เรื่องของเงินนี่ขอไอเดียที่แพงกว่าเงินครับ ก็ของพี่ดีมา ประยุทธ์ ชมประยุทธ์ฉะทักษิณ อันนี้ก็เปิดเผยโผรายชื่อ เปิดเผยโผรายชื่อสักนิดหนึ่งนะครับ ที่พลเอกประยุทธ์ จะได้หนังสือเทียบเชิญนะที่พลเอกประยุทธ์เทียบเชิญนะครับ1คุณธนินทร์ เจียรวนนท์นะครับ CP 2นายเจริญศรีวัฒนดีไทยเบฟบริยูเกอร์3นางสมพร จึงรุ่งเรืองกิจไทยซัมมิตในคุณแม่ของคุณธนาธร4ผู้บริหารเบทาโกจำกัด5นายอนันต์อัศวโภคิลาเดนเฮาส์6ผู้บริหารไมเนอร์กรุ๊ปอันนี้เนี่ยพิซซ่าคอมพานี โรงแรมต่างๆเนี่ยนะครับ นายสันติ ภิรมย์ภักดีนะครับ อันนี้บุญรอดนะครับเบียร์สิงห์ผลิตภัณฑ์สิงห์ กลุ่มสหพัฒน์นะครับสหพัฒนพิบูลนะครับ คุณสุภชัยอัมพุทธเดอะมอลล์ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นายทศจิราธิวัฒน์เซ็นทรัลนะฮะ นายกรินสารสินหอการค้าไทยนายคิรีกาญจนพาส BTS นี่รถไฟฟ้า BTS นะฮะ นายปริวตีวิศวเวชช.การช่างแล้วมีกลุ่มมือถือ แล้วก็กลุ่มรถยนต์อาทิโตโยต้านายประยุทธ์มหากิจสิรินะครับเจ้าของเน็ตกาแฟนะฮะ แล้วก็มีธุรกิจในเครือกันเยอะเลยเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านฮะ นายสุพันธ์มงคลสุธีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคาร เครื่องดื่มชูกำลังอาทิโอสถสภานะครับตระกูลโอสถานุเคราะห์นายสารัชต์ รัตนาวดีกัฟเอเนจีแล้วก็กลุ่มปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ครับ รีทวีตหน่อยอ่านของเขาแล้ว นะครับ แม่ธนาธรติดโผ ถ้าดูจากตรงนี้ก็ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับดูอีกทีหนึ่ง7 นาทีที่แล้วครับ7 นาทีที่แล้วจากสนุกนะครับ จดหมายที่นายกส่งถึง20มหาเศรษฐี ไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้ขอเงินนะครับ นี่จาก Reporter นะครับสนุกเอาข่าวจากไหนจาก Reporter เหมือนกันครับเหมือนกันสั้นๆนะครับที่ผมขอให้ทำเอกสารเนี่ยผมขอให้ทำเอกสารนำเสนอสิ่งที่ท่านพร้อมจะทำเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องคนไทยนะครับเนี่ย ก็ยังไม่เห็นตัวเอกสารจริงๆ18 ชั่วโมงกลินชงตู่ยื่นข้อเสนอ บิ๊กตู่ เล็งขยายพรกฉุกเฉินนะครับ จดหมายเอาล่าสุดอีกทีนึงครับ เผื่อมีอะไรดีๆมานะ เหมือนกันเมเนเจอร์นะครับ จดหมายบิ๊กตู่ถึง20เศรษฐีไม่รับบริจาค ไม่รับเงินบริจาคแต่ขอเยียวยาประชาชนครับ ครับผมก็ สรุปนะครับก็ยัง ไม่เห็นจดหมายจริงแต่ว่าสื่อมวลชนเนี่ย ได้รายงานแล้วนะครับได้รายงานแล้วนะครับ ได้รายงานไปแล้ว นี่ครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับบันทึกไว้นะครับ 9:19 น.อังคารที่ 21 เมษายน 2563 นะครับขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับสวัสดีครับ